ได้เป็นตัวแทนแบบ Ambassador ของงานนี้หน่อยค่ะ
โอ้อย่างแรกก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณบ้านกลางเมืองที่ให้เกียรติเชิญผมมาเป็นเป็น brand ambassador นะครับ ก็ได้ยินชื่อเสียงของบ้านกลางเมืองมานานแล้วเป็น สิบ สิบ ปีแล้ว แล้วก็ได้มีโอกาส ไปทำงานไปพบเจอกับบ้านกลางเมืองอยู่ในหลาย ๆ ที่ในกรุงเทพนะครับ
อืม
ก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเอ้ยตัวเองจะได้มาเป็นเป็น brand ambassador ให้กับบ้านกลางเมือง ก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วก็ขอบคุณมากครับ
อืม เพลงที่เลือกนี่พี่ ที่เลือกเล่น เอ็ม วี นี่เป็นเพลงที่พี่เลือกมาโดยตรงเปล่าคะ
ครับ
หรือว่ายังไง?
ก็ช่วยกันกับกับทางกับทางบ้านกลางเมือง
อืม
ก็ช่วยกันว่าน่าจะเป็นเพลงอะไรเอามา rearrange ใหม่ให้มันเหมาะกับความเป็นบ้านกลางเมืองครับ
อืม มีเพลงอะไรบ้างคะ?
ก็ตอนนี้ก็มีลึกสุดใจนะครับ มีเธอสวยนะครับ แล้วก็มีสุดๆไปเลยอ่า
อืม พี่ก้องคะ เดี๋ยวหนูขอถามหน่อยนะคะหลังจากจบ
ครับ ครับ
จบงานคอนเสิร์ต ก็ ความประทับใจที่แบบว่าคอนเสิร์ตครั้งแรกของพี่ก้องที่จัด
ครับ
หน่อยค่ะ
ก็โอ้โหประทับใจแรกก็คือคือบัตรขายหมด <laughs> คือจริงๆตอนแรกก็ตอนที่จัดก็ยังหวั่นๆอยู่นะว่าเราคนเดียวจะจะมีคนมาเยอะไหมบัตรจะขายหมดไหมในที่สุดก็หมด ก็ก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ขอบคุณแฟนๆขอบคุณพี่น้องชาวไทยทุกคนที่ที่ยังให้กำลังใจยังสนับสนุนผมอยู่อะไรเงี้ยครับก็ดีใจครับ
อืม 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 แล้วแบบว่ากระแสตอบรับดีมากในคอนเสิร์ตนี้พี่ก้อง
ครับ
ถ้าแบบว่าแฟน ๆ เรียกร้องอยากให้มีอีกสักรอบ
ครับ
อะไรอย่างเงี้ย พี่ก้อง
โอ้โอ้ยินดีเลยครับยินดีครับก็ถ้ามีคนสนับสนุนเราก็ยินดีที่จะเล่นครับแต่ก็คงต้องอีกสักระยะหนึ่งใหญ่ๆนั่นแหละเพราะมันมันก็เพิ่งจัดไป
อืม ใช่ เพราะเตรียมตัวนี่ถือว่าเหนื่อยไหมคะ?
ครับ เอาเรื่องเหมือนกันผมซ้อมกันนานซ้อมกันค่อนข้างนานก่อนคอนเสิร์ตหลายเดือนเลยค่อยๆซ้อมกันก็คือช่วงซ้อมเนี่ยเราไม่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 เร่งมาก
อืม
ค่อยๆซ้อมไปค่อยๆทำความเข้าใจกับแต่ละเพลงแล้วก็ดูแลให้มันออกมาดีที่สุดอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
อืม
แต่แฟน ๆ ก็แอบปลื้มกับแขกรับเชิญพิเศษแต่ละคน
ครับอ่า
พูดถึงความไอ้นั่นหน่อยค่ะ
ก็แต่ละคนก็ก็จะมีความผูกพันกันในหลาย ๆ เรื่องนะครับ อย่างน้องนนท์นี่ก็ก็ทำงาน The Voice กันมานะครับ อย่างคุณเจนนิเฟอร์คิมก็เป็นเพื่อนสนิทกันมานะครับ อย่างทั้งคิงทั้งเหน่งก็เรียกว่าอยู่ในทีมผมเป็นเป็นสายร็อกที่ผมก็ชอบเล่นร็อก ก็มีน้องน้องคิงน้องเหน่งมาช่วยเสริมความเป็นร็อกในคอนเสิร์ตนะครับอย่างนูโวก็มาเซอร์ไพรส์สุดท้ายเพื่อนรักทั้งทั้งห้าคนก็มา
อืม ก็มารวมตัวอีกที
ใช่ก็ก็ก็อิ่มเอมแล้วก็รู้สึกขอบคุณทุกคนที่ที่ให้เกียรติมาในวันนั้นครับ
อืม อันนี้แบบว่าพี่ก้องอายุขนาดนี้แล้ว
อืม
แต่ยังเป็นตำนานหน่อย พูดถึงความเป็นตำนานกับไลฟ์ ไลฟ์สไตล์การดูแลตัวเองกับการใช้ชีวิตตัวเองหน่อยได้ไหมคะ?
ก็จริงๆก็ไม่ได้ตั้งใจอะไรมากนะผมว่าทำทุกวันให้มันดีที่สุดนะครับก็ตั้งใจดูแล ดูแลตัวเอง ดูแลชีวิต ดูแลทุกหน้าที่การงาน ให้ดีที่สุด
อืม
ให้สำเร็จลุร่วงไปด้วยดีที่สุด ผมก็เชื่อว่าถ้าเราทำในทุกๆวันให้มันดีที่สุด ในอนาคตมันจะต้องดีแน่นอน ครับ
โอเคค่ะพี่ก้องขอบคุณ
ครับขอบคุณมากครับ